ห้าศูนย์แล้วพี่น้องห้าศูนย์ เบิ่งมือเด้อพี่น้องเด้อสังเกตมือค่ะ สังเกตมือย่าเด้อพี่น้องเด้อ
ไหนจะปู บอกจัดบรรยากาศ ย่าเขาว่า
ยิน
ก่อนลูกจังหวัดตราดว่าซั่น เออ จังหวัดจังหวัดตราดเจ้าค่ะ เขา เขา ก่อน เก็บแล้วเพิ่นเจ้าค่ะ
ไปยับไปครับไปไป
อืม เขาคักๆเด้อเจ้าปู่เด้อ อัน ผู้อยู่ที่ก็หวังเพิ่มบารมีเจ้าปู่เด้อค่ะเด้อ มายามใดปู่ก็ให้โชคให้หมานคือเก่า
เวลาให้
ก็เลยบ่ลืมบุญคุณปู่ที่เมตตาสงสารมนุษย์เด้อเจ้าค่ะเด้อ
ถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวสิถ่ายบ่เบิดแล้วก็แต่งหน้า
ก็เลยอีหลาน้อยมารับถวายปู่งามบ่ปู่
ถ่ายรูปอยากถ่ายรูปจั่งซี้นะแล้วก็แต่งหน้าปก
อืมงามงาม
บ่ จัดถูกใจปู่คักว่านี่อีหลาน้อย
อืมอยากสูบกระเสียบเลย
ถูกใจปู่ไหมโอ้ยสาธุสาธุปู่เอ๊ะเขาก็จัดได้ถูกใจปู่แต่ว่า
ยาวยาวกว่านี้
อีกบ่
อืม
ให้สามตัวตรงได้เด้อปู่เด้อ
ใหญ่ใหญ่
ขอสามตัวตรงได้เด้อสันเด้อ รางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลไทยแม่เจ้าปู่ เจ้าข้าเจ้าข้า
ปูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จังหวัดตราดนะเขาไปออก
ดูมาแล้ว
เพราะว่าเขาสัญจรมาสั่นวันวันที่หนึ่งกันยาเป็นบ่ฮะ
แม่นครับหนึ่งกันยาหกแปด
จ้า
ปู่พระขี้คือเก่าบ่เจ้าค่ะ ว้ายมาหาอีปู่ตัวจริงเลยตัวนี้
ปู่พาคี
บอกเพิ่นแน่เพิ่นอยากรู้แม่ปู่
ปู่พังคี
ปู่ปู่เพิ่นอยากรู้แม่ปู่
บูพังคี
เจ้าค่ะ
ปู่พังคีสาธุ
โอ้ยสาธุอีปู่สาธุ ลูกหลานได้ทำบุญ เขาประดับ เขาประดับดินเด้อผู้ขาเขาเขาสากตัวบัดนี้เขาสากเขาสาก
ต่อไปเขาสากมันแม่
อ่า อ๋อ ขอบุญคุณน้ำปูอีกแล้วล่ะงานนี่ก็ได้ ขอเพิ่มบารมีเจ้าปูอีกละ
ศูนย์
โอ้ยปูเขียน
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้า
สวยแท้
ศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ห้า เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด
เก้า
เก้าเจ็ด
อืม รวยรวยสาธุ
สาธุเจ็ดแปดเก้า ผุนผุนปูเป่าไว้ละ
เจ็ดแปดเก้า
เป้าใส่เลย
ปูว่าเป่าใส่ละมันสิไปใช้
ศูนย์ห้า
อ่าอ่า
อืมอืม
อ่า
เจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้าพี่น้อง
สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
รวยแล้วก็รวย
สาธุ
ขออนุญาตบาดคำถามจังน้อยได้บัดเนี่ยค่ะคุณพี่คะเป็นจังไดก็ขอปู่ว่าจังไดก็ค่ะขอปู่ว่าจังไดก็
จ้า สวัสดีค่ะ โอ้
ค่ะ
ก่อนสิออกมากัน ขอปู่ว่าอั่นให้ บอกตัวเดียวกันได้หรือปู่หลายหม่องนะจ้ะ
อ๋ออ๋อ
ปู่ไปหลายหม่อง
ค่ะปรากฏว่าตรงกันบ่บัดนี้
ตรงกันค่ะ
ตรงกัน
ค่ะตรงกัน
โอ้ค่ะเจ็ด แปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
แล้วก็ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้านะคะศูนย์ห้าพี่น้อง
เจ็ดแปดเก้ากับศูนย์ห้าตรงกันกับของ
สองงวด
พี่แพนเนาะค่ะ
สองงวดแล้ว
สองงวดซ้อนค่ะตามต่อนะคะพี่น้องสองงวดซ้อน
ตามแต่เอฟ ซีมาไก่ได้พี่น้อง เอฟซีมาจากขอนแก่น มาแต่ขอนแก่นค่ะ
งวดนั้นผมก็เบิ่งเล่าอยู่ดิเข้าตรงเป๊ะเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ตัวเนาะ
อันนี้เพิ่นก็อธิษฐานจิตมาได้นี่อ่า
สาวชุดแดง
ออกเพิ่นได้ค่ะทายเพิ่นได้
แต่มื่อนี้มาในนามชุดขาวสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ
อ่าเพิ่นอธิษฐานจิตมาว่าให้ได้ตัวนี้เลยเด้ บัดนี้ ปู่ปู่บอกบัดนี้เนาะ
ตรงกันครับตรงกันค่ะพี่น้อง
ตรงกันเป๊ะ
ปูมาให้ตรงกันเลยค่ะ ตัวเดียวกันเลยค่ะงวดนี้
ค่ะ บ่รวยบัดนี้สิรวยบัดใดพี่น้องตรงกันเป๊ะเป๊ะค่ะ
สาธุ
เจ็ดแปดเก้าจ้ะเลขงามแห้งจ้ะศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
จ้ะ
เจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้า
งวดนี้ละจ้ะได้เดินทางมาหาปู่ฮอนหมองแล้วจ้ะ
ครับผม
จะสาธ
สาธ
สาธุค่ะ
ุ
ุค่ะ
เอาบัดนี้ให้แม่แพนอันจับอันตัวเลขลง YouTube ให้จักบาทได้นะแม่บางเศร้า
เดี๋ยวคุณค่ะ
อ่ะ เพิ่นเศร้าแล้วได้ล่ะนั่นแม่บางอ๋อ ค่ะ ค่ะ ปู่มาเขียนให้เนาะแม่แพนเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ ที่มาของสองงวดติดแล้วเนาะค่ะ
สองงวดติดค่ะ นี่ก็จะเป็นงวดที่สาม
ค่ะ งวดนี้ก็สิเป็นงวดที่สาม
ค่ะงวด
งวดที่สาม
ค่ะ ย้ำตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปู่มาเขียนให้เนาะ
ค่ะ ปูมาเขียนให้ก็ได้เจ็ดแปดเก้านะคะ แล้วก็ศูนย์ห้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อให้เป็นนะคะ
อืม
ซื้อข้างหน้าใส่กันพร้อมนะคะเพราะว่าปูเพิ่นแม่นค่ะสามสามตัวนี้เล่นให้ให้เป็นเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะเจ็ดแปด ค่ะ เล่นให้เป็น
คั่วหมดแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
คั่วเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่อยากพลาดเนาะ
เพราะว่า ค่ะบ่อยากพลาด
อืม อ๋อ บาดนี้ก็เฮงเฮงปังปังไปทั่วหน้าทั่วตา
ค่ะ รวยๆนะคะ
ให้รวยยกช่องไปเลยเด้อพี่น้องเด้อค่ะ รวยยกช่องค่ะ
ค่ะปัง
สาธ
สาธุ ุ
ขอบคุณครับ
อืม
กับปูนาคค่ะ ปูนาคท่านเอ่อปูนาคเนาะแล้วบัดนี้น้องเพชรก็มากราบไหว้
ค่ะ ค่ะ
กราบไหว้ก็เลยปูซุ่นนะคะซุ่น
ค่ะ
อยากให้อยากบอกเลขว่าซั่น
โอ
น้อ้งแพนก็เลยได้ขอปูก็เลยบอกก็เลยได้ศูนย์ห้างวดที่งวดแรก
ค่ะ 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 ค่ะ
งวดที่สองกะงวดที่ผ่านมาค่ะก็เป็นหกห้าเนาะมันเข้าหกห้า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้มาอีกงวดที่สามค่ะก็ลองเบิ่งนะคะงวดที่สามก็ก็ได้เจ็ดแปดเก้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์ห้านะ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อเฮงเพื่อปังเนาะค่ะ
เฮงๆ
มา
งวดประจำ
ปัง
ขออยู่นี่เลยแม่นบ่
วันที่หนึ่งกันยาเนาะค่ะหก
ๆค่ะมาขออยู่วัดดอน
ปู่อยาก
แปด
แก้ว
เว้าแล้วขนขนคิง
วัดดอนแก้ว
แมนค่ะ
ลุก
พระธาตุดอนแก้ว
วัดพระธาตุดอนแก้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ขนคิงลุกยาบๆพี่น้องค่ะ
ปู่พังคี
ปู่พังคีเนาะค่ะ
รวยๆปังๆกันเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นอยากบอกแห้งจนมาซูนเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ จนมาสู้ <laughs> ก็เลยได้มาเป็นงวดที่สามค่ะ
ค่ะเพิ่น ค่ะ ค่ะ อ้าวสาธุค่
เอาเฮงๆรวยๆปังๆนำกันเด้อ
สาธุค่
ะ
พี่น้อง
ะงวดประจำวันที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
สาธุขอบคุณครับ
กยหกแปดด้วยจ้ะเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ นี่แหละค่ะ ที่ไปที่มาเนาะค่ะ ของปู่พังคีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เพราะว่าหนองหานนี่เป็นตำนานผาแดงนางไอ หรือว่าปู่พังคีอยู่แล้วเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อยากบอกเลขแห้งพี่น้อง อยากบอกเลขแห้ง อยากมาซูนมาต้อง อยากให้ลูกให้หลาน อยากโปรดอยากผายเนาะค่ะ จนได้มาซูนแม่ล่างเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ แม่แพนนะคะ สาวชุดแดง สิบเอ็ด ล้านวิวค่ะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดก็รู้จักมากหน้าหลายตาเนาะค่ะ เพราะว่าแม่เพิ่นก็เป็นคนโด่งดังในโลกโซเชียลอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดัง ขอให้รวยสู้ขู่ทุกคนค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะอืมมา
เจ็ดแปดเก้ากับศูนย์ห้า
อืม โอ้ฮะอืม
เจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
เขาได้ปูเด้อเขา
อืม
งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดพี่น้อง
อืม อืม
หนึ่งกยหกแปดจ้า
เจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้าเน้นเน้นค่ะพี่น้องค่ะ
มาขอโชค
อืม
ได้อีกหรือยังครับได้อีกหรือยัง
ได้แล้วจ้าได้แล้ว
ตัวไหนตัวไหนได้เท่าตัวไหน
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้ามันเน่าอยู่ในอกเนี่ยละจ้า
โอ้เจ็ด
เจ็ดแปดเก้ามันเอาอยู่ในอก
แปด เก้ามันเน่าอยู่ในอกนะคะ
จ้า อ่า
มักบ่ยายเถา
มักมักค่ะมักมัก
มักตัวไหนครับมักตัวไหน
มักเจ็ดแปดเก้ากับศูนย์หาจ้า
ว่าจังไดก็
มีสุดตูดนอสสามใส่บ่ครับ
โอ้ยน้องสาวสามบ่มีจ้าไปจำนองหมดแล้ว <laughs> มีแต่ใจกับกับอันนี่ละแบ่งธรรมดาธรรมดาเนี่ยละจ้าสิจัดจ้า
เอาเงินสดเลย
เออ
อ่า
พันคูณพันบ่ครับ
อันอันกับพันพันพันแล้วใบลอยเนี่ยพันพันพันแล้วก็ไปซื้อจ้า
อ่าพัน
ตัวไหนก่อนครับยายเถา
เจ็ดแปดเก้ามันเน่าอยู่ในอกแล้วก็ศูนย์ห้าค่ะ
ไปกลับด้วย
อ่า
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
โชคหมานโชคหมานจ้า